เพื่อนๆคะ มันจะหมดแก้วแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองไปหาซื้อดูนะคะ หนูแนะนำเลย อืม หมดจริงอะไร สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Zero Cal Phuket อีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าในตัวหนูเนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้าง หนูจะไม่บอก แต่หนูจะใบ้ให้ <laughs> เห็นไหมคะวันนี้เราใส่เสื้อสีม่วงสวยมาก เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำตัวชานมเผือกนี่ค่ะ เหมือนกันไหมคะ ฝาแฝด ค่ะ ก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะไปดูว่าการทำชานมเผือกของเรามีอะไรนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าวัตถุดิบและวิธีการทำมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราในการทำนะคะ อย่างแรกเลยก็จะมีตัวผงเผือกค่ะ นมผสมนะคะ แล้วก็น้ำร้อนค่ะ หลังจากที่เราผสมตัวชานมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยมาก ชมพูพาสเทล หรือม่วงพาสเทล <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติเลยนะคะ ว่ามันจะมีรสชาติที่หอมมัน แล้วก็หวานแค่ไหน แกะก่อน คนอีกสักรอบ นี่เดี๋ยวหนูจะให้ดูก่อนนะ นี่ค่ะ น่าทานไหม ทานก่อนนะคะ หนูหิวน้ำ มันจะอร่อยมากค่ะ เป็นรสชาติที่ หอมตัวผงเผือก ผงเผือกแล้วก็ความหวานของนมกำลังดีมาก ใครที่ชอบทานนมชอบทานตัวนี้ค่ะ เออ ชานมเผือก แต่ไม่อยากทานหวานมากอะ ก็ลองแนะนำหนูลองแนะนำตัวนี้ เป็นยังไงบ้างคะกับการทำชานมเผือกแก้วนี้นะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ ที่อยากจะลองชิมนะคะ ก็สามารถมาชิมกันได้ที่ Zero Cal สาขาภูเก็ต อยู่ที่ห้างโกเซอรี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายแล้วนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ